น้องๆ คะ มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกคะ เรามาดูดอกไม้ในแต่ละกระถางกัน ในแต่ละกระถางมีดอกไม้อยู่ 5 ดอก เราสามารถหาจำนวนดอกไม้ทั้งหมดได้ โดยการนับเพิ่มครั้งละ 5 ค่ะ 5 10 15 20 25 30 มีดอกไม้ทั้งหมด 30 ดอก นับครั้งละ 5 จาก 0 ถึง 50 มาใช้เส้นจำนวนในการนับกัน 0 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 เรามาใช้ตารางจำนวน 100 เพื่อนับครั้งละ 5 ถึง 50 กัน 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 น้องๆสังเกตเห็นอะไรในตารางไหมคะ จำนวนถัดไปจะเป็นอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ